พ่อผู้เฒ่าพาเที่ยวพามาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่หมองนี้ก็เป็นอีกหมองหนึ่งของพี่น้องชาวร้อยเอ็ด เจดีย์มหามงคลบัว เข้าไปเบิ่งกันครับ บริเวณทางเขาเพิ่นมีป้ายบักใหญ่เลยครับนี่ เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทำวัดเย็นเจริญพระพุทธมนต์ณเจดีย์มหามงคลบัว สถานที่ตั้งของเจดีย์มหามงคลบัวก็อยู่บริเวณแยกบายพาสนี่แหละครับเป็นแยกบายพาสบ้านบัว ทางซ้ายมือนี่สิออกไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตรงไปอำเภอโพนทองไปมุกดาหารเลี้ยวขวาเข้าจังหวัดร้อยเอ็ด บายพาสเส้นนี้ก็จะออกไปทางจังหวัดมหาสารคามครับ หลังจากถ่าย location ด้านนอกแล้วก็ขับรถเข้าไปทางในเลยครับเป็นถนนคอนกรีต โอ้สองข้างทางมีไม้ดอกไม้ประดับ ขับรถเลาะเบิ่งซะก่อนครับ ก้อนหินเพิ่นสลักว่าชื่อเจดีย์มหามงคลบัว โอ้ตั้งนั่งลานทาสีใหม่เหลืองอลามงามตา สะอาดสะอ้าน ในหนองน้ำข้างหน้าก็มีน้ำพุสวยงามอยู่ครับ โอ้มาหมองนี้ ลีลาวดีดอกสีขาวครับพี่น้อง ข้างหน้านี่เป็นป่าไม้ปลูกขึ้นใหม่ครับพี่น้องอู้ลมครึ้มดีขนาด เป็นหม่องพักอาศัยของผู้ดูแลรักษาสวน ร่มรื่นสวยงามบรรยากาศดี โอ้สถานที่จอดรถนี่มีบริเวณด้านหน้าอย่างเดียวครับ อ้อมเกาะกลางถนนหม่องนี้ เจดีย์มหามงคลบัวเพิ่นก็กำลังสิทาสีใหม่ครับเฮ็ดนั่งร้านขึ้นไป ตอนนี้หญ้ามันยาวเจ้าหน้าที่ดูแลสวนก็ตัดหญ้าครับมื้อนี้ บรรยากาศดีเลยครับพี่น้องครับ มาจังหวัดร้อยเอ็ดก็แวะเข้ามาได้ครับ เป็นสถานที่ทำบุญพักผ่อนหย่อนใจได้ หรือสิมาปฏิบัติธรรมตามโครงการของเพิ่นก็ได้ เป็นภาพถ่ายบริเวณด้านหน้าของเจดีย์มหามงคลบัวครับ มี background เป็นเสียงเครื่องตัดหญ้าของพนักงานตัดหญ้าพี่น้องนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดแวะเข้ามาชมด้วยครับเจดีย์มหามงคลบัว พ่อผู้เฒ่าจะพาไปเที่ยวชมอีหยังมองใดอีกติดตามชมคลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ